สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับแผงจรพระเครื่องนะ แผงจรพระเครื่องนี้พี่เล่นสดๆนะครับ ไม่ต้องมีธงมีถาดกันแล้วนะครับนะกับพื้นเลยนะครับกับพื้นโต๊ะไม้เลยแล้วกันนะครับนะสดๆร้อนๆเลย มีอะไรพี่ๆได้รับชมบ้างนะครับนะ พร้อมส่งทุกรายการนะครับ ของเราก็มีหลากหลายราคาพี่นะครับ ไม่ต้องกำหนดราคากันแล้วนะพี่นะครับหลากหลายราคาเลย เริ่มต้นนะครับต้องใช้คำว่าเริ่มต้น200นะครับเริ่มต้น200 150 300 400นะครับหลากหลายราคาพี่นะครับปรับปนกันไปนะครับ ใครชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ บอกแล้วว่าชัดเจนดูง่ายนะพี่นะครับสบายตามมารับชมไปพร้อมกัน รายการแรกนะครับรายการแรกของเรานะเอาอะไรดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าอะไรได้มาก็คือกองเลยพี่นะอันนี้น่าจะเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่า เนี่ยพี่ นะครับเป็นตะกรุดใช่พี่นะครับเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่านะครับ เนื้อผงใบลานจะพี่จ๋านะครับของหลวงพ่อแพรนะครับเนื้อผงใบลานของหลวงพ่อแพรครับพี่นะครับพ่อแพรพี่คุณทองนะครับหลวงพ่อแพรพี่คุณทองนี่พี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับโอ้โหบอกเลยว่าจัดจ้านนะครับจัดจ้านและชัดเจนนะครับ องค์นี้นะพี่นะนะครับเอา300นะครับเอา300นะครับผมวางด้านล่างนะไหนเล่นแล้ววางด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นพระกิ่ง นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับ เป็นพระกิ่งของที่ไหนดีนะครับที่ไหนดีพี่วัดสุทัศน์ได้ไหมนะครับวัดสุทัศน์ได้ไหมนะครับที่ดูร่องรอยความเก่าค่าพระกิ่งต่างๆนะครับนี่ครับพี่นะครับพี่ดูความเก่าค่าพระกิ่งสาแดงๆนะครับสาแดงๆนี่พี่ดูเนี่ยเห็นไหมโอ้โหสาแดงขึ้นเต็มเลยพี่นะครับพระสวยดูเดิม พระสวยดูเดิมจ้าพี่จ๋านะครับนะเบรกเข้ามาเบรกเข้ามานะครับพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับมีอุดกิ่งนะมีอุดกิ่งกิ่งลั่นๆนะครับนี่ดูร่องรอยการอุดนะครับกิ่งลั่นๆเลยวัดสุทัศน์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องช่วยกันค้นหาที่นะนี่ลั่นๆเลยพี่นะเอา300นะเอา300เอานะครับนะราคาลั่นๆนี่แหละนะแบ่งปันกันไป แล้วก็พระสมเด็จกับพี่อยู่ในเรียมนะครับนะกรอบอาจจะพระมัวไปบ้างนะครับไม่เป็นไรพี่นะเดี๋ยวส่องแบบเจาะๆส่องแบบจะๆให้นะครับมาเจาะๆดูซินะครับเนื้อหนึบนุ่มดูง่ายสบายตาจริงหรือเปล่านะครับรับชมไปพร้อมๆกันกับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะน่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมหรือเปล่านะครับเนี่ยมีหูเนี่ย มีหูนี่เกศบัวตูมด้วยพี่ นะครับเกศบัวตูมหรือเปล่านะครับเจอแบบนี้ต้องจัดเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหหนึบนุ่มเลยพี่นะเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่เนี่ยสำหรับองค์นี้นะเนื้อเป็นก้อนเลยพี่นะรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับนะด้านในลึกๆนะพี่นะครับจะเห็นรอยแย้รอยปีรอยลั่นนะครับแย้เป็นกระเบื้องแย้เป็นกระเบื้องเลยพี่นะครับองค์นี้เอาหมายเลขหนึ่งเดียวเท่าไหร่300เอานะครับไม่รู้จะขายยังไงเดี๋ยวใส่ซองเขียนหมายเลขและเขียนราคาไว้ให้พี่นะพี่จะได้เขาเรียกอะไรนะจะได้เข้าใจนะพี่นะหมายเลขหนึ่ง300ง่ายดิหมายเลข1 300นะครับแล้วก็เหรียญหล่อโบราณครับพี่นะครับเหรียญหล่อโบราณองค์นี้นะพี่นะครับเป็นรูปร่างคล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับออกวัดห้วยเขนหรือเปล่านะครับออกวัดห้วยเขนหรือเปล่าพี่ดูดิไหมดูเนื้อหลวงพ่อเงินดูคราบความเก่าคราบเบ้าแดงๆนะครับคราบความเก่าคราบเบ้าแดงๆจ้ะพี่จ๋า นะครับนี่ดูด้านหลังร่องรอยตะไบนะครับร่องรอยตะไบ ปึกนะครับบอกเลยว่าปึกเลยพี่นะครับร่องรอยตะไบไหมนี่คือความเก่านะครับนะนี่ดูเนี่ยนะครับนี่คือความเก่าเอา300นะครับง่ายๆพี่ไปไวๆเลยนะครับนะนี่แกะออกจากกรอบดูด้วยดูรอยยางเนี่ยนี่ดูรอยยางนี่พี่ดูเนื้อนี่เป็นไงรอยยางอันนี้ใช่หลวงพ่อไปไหมพ่อไปกำแพงอ่ะใช่ไหมหรือไม่ใช่นะครับลองดูสิพี่นะช่วยกันพิจารณานะครับใช่หรือไม่ใช่นะครับลองช่วยกันพิจารณาพี่นี่คราบกาวเลยไหมอันนี้อยู่ในกรอบจริงพี่นะผมเป็นคนงัดเองนี่แหละ <laughs> นะครับผมเป็นคนงัดเองนี่แหละพี่นะครับงัดกันแบบจะๆงัดกันแบบแจ้งๆไปเลยนี่ดูเนี่ยในหลักฐานในการงัดนะครับนะไม่มีโม้นะครับจัดแบบเด็ดๆให้เลยองค์นี้เอา300พี่รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปหรือเปล่า300นะครับ300พอนะครับแล้วก็องค์นี้พี่อันนี้อยู่ในกรอบสวยนะวัดเกต7ชั้นนิยมครับพี่เนื้อเขาหนึบนุ่มดูง่ายสบายตาครับพี่มวลสารมาเป็นเม็ดๆนะครับบอกก่อนเลยว่ามวลสารเข้ามาเป็นเม็ดๆเลยพี่ดูเนื้อ นะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเห็นไหมนะครับค่าแป้งขาวๆเลยเห็นไหมดูค่าแป้งเลยนะครับหนึบนุ่มค่าแป้งขาวๆหนึบนุ่มเลยพี่นะพิมพ์ทรงสวยนะพิมพ์ทรงสวยพิมพ์เก่านะครับไม่ได้กดพิมพ์มาใหม่อันนี้คือพิมพ์เขาเก่าอยู่แล้วพี่นะครับและบวกกับกรอบสวยๆพี่เอ้ยอย่างลงตัวนะครับบอกก่อนเลยว่านะพระองค์นี้นะพี่นะเนี่ยบอกเลยว่าลงตัวนะครับเป็นพระที่สวยสง่าและลงตัวเอาเท่าไหร่เดี๋ยวเอา300อ่ะนะครับเอา300อ่ะนะครับนะราคาแบบไวๆนะครับราคานี้ราคาไวๆก็พี่นะครับขออนุญาตใส่นะครับถุงซิปได้เขียนหมายเลขเขียนราคานะพี่นะนะครับหมายเลข2 300 บาทนะครับนี่เขียนหมายเลขเขียนราคาพร้อมเลยนะครับจะได้รู้ว่าเนาะเลขนี้ราคาที่เท่าไหร่ไปต่อนะครับองค์นี้สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับพี่นะนักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับเหรียญนี้นะครับชุบนิกเกิลเหรียญนิกเกิลครับพี่นะครับด้านหลังครับพี่นะด้านหลังเขียนว่าวัดพระธาตุนะพี่นะดอยสุเทพเอาแล้วนะพี่นะ200นะครับเหรียญครูบาศรีวิชัย200 บาทเท่านั้นนะครับ200 บาทนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยอันนี้เป็นแหวนนี่อันนี้เป็นของครูบาเหมือนกันพี่นะครับนะบ้านนี้ชอบสายครูบาครับพี่เนี่ยครูบาเจ้าบุญชุ่ม นะครับครูบาเจ้าบุญชุ่มกับพี่แหวนเดิมนะแหวนเดิมๆก็เลยเนี่ยนะครับเอาหน้าใช้หน้าใส่หน้าแขวนนะพี่นะนะครับแหวนครูบาเจ้าบุญชุ่ม200นะครับ200ครูบาเจ้าบุญชุ่มนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับผงพายกุมารครับพี่หลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่นะครับขุนแผนพิมพ์เล็กนะพี่นะนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่ครับพี่นะครับตะกรุดหนึ่งดอกด้านหลังนะครับตะกรุดด้านหลังหนึ่งดอกครับพี่นะครับพิมพ์นิคมสวยชัดเจนนะครับพิมพ์คมสวยชัดเจนเอา300นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เหรียญอะไรนี่ดูเนื้อเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญนี้มีฉายาท่านอยู่ด้านหน้านะครับนะเป็นเหรียญฉายาด้านหน้านะครับและด้านหลังเขียนว่าอะไรนะครับนะอะไรวะเนี่ย <laughs> นะเขตบางซ่อนนะกรุงเทพเอา150 บาทนะครับ150 บาทเขตบางซ่อนนี่พี่วัดเรียบราชบำรุงนะครับอันนี้ออกวัดเรียบปะนะวัดเรียบราชบำรุงเนี่ยพี่นะครับเอาไป150นะไป150บางอย่างผมไม่รู้ผมขายแหลกนะผมบอกไว้ก่อนนะผมขายแหลกนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นี่เป็นหลวงปู่เผือกนะปู่เผือกเอาไป150 บาทเอานะแบ่งนะปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ150 บาทครับพี่วัดกิ่งแก้วนะวัดกิ่งแก้วเอาไป150 บาทนะครับ150 บาทวัดกิ่งแก้วนะครับแล้วก็สมเด็จองค์นี้ นี่ดูเนื้อพระดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วครับพี่ค่าแป้งขาวๆนวลๆเนียนๆนะครับค่าแป้งขาวๆนวลๆเนียนๆนะพี่นะครับอยู่ในองค์พระอย่างชัดเจนนะครับอยู่ในองค์พระอย่างชัดเจนแล้วพี่ดูค่าแป้งเขาดิแห้งเกาะเก่าแห้งเกาะเก่าอยู่ในเนื้อพระนะครับแห้งเกาะเก่าอยู่ในเนื้อพระนะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับพี่ ไอเรื่องความแห้งนะพี่นะไว้ใจองค์นี้ได้เลยแห้งเก่าเนื้อนี่แยะนี่ปริเลยไหมร่องรอยการเซ็ตตัวนะครับร่องรอยการเซ็ตตัวครับพี่นะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับด้านหลังครับพี่เม็ดมวลสารบอกเลยว่าแตกระแหงแตกแยะเลยพี่นะเขาเรียกอะไรเนื้อชามสังคโลกเหรอนะร้อยปีร้อยแยะคล้ายๆคลึงๆกันเลยพี่นะครับขู่มวลสารจัดจ้านนะครับเนี่ยราคาแบบว่าเอา300เนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ยพี่ดูเนื้อดูพิมพ์พระดินะครับผมแบ่งให้เลยนะครับราคานี่คือแบบมาจัดให้เดิมๆเด็ดๆไปเลยนะเอา300นะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับไม่ต้องไปยุกยิกอะไรกันมากมายพี่เอาไป300บาทเนี่ยเขียน number แล้วก็เขียนเห็นไหมราคาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่พลาดครับพี่ และอีกอย่างนึงเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยปู่ทวดเนี่ยอยู่ในเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับของเราพร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดบัวรอบนะครับหลวงปู่ทวดบัวรอบครับพี่ ดูเนื้อดิ ดูเนื้อดูคราบดูร่องรอยการใช้งานนะครับดูเนื้อดูคราบและดูร่องรอยการใช้งานนะครับอันนี้คือเก่าเก่าแบบ สุดๆนะครับต้องใช้คำว่าอื้อหือด้วยนะครับแบบสุดๆเลยพี่สำหรับองค์นี้นะครับหลวงปู่ทวดบัวรอบนะบัวรอบเอา300นะครับง่ายๆบัวรอบเอา300แล้วก็พระกูมีใครเล่นไหมนะครับโอ้โหรอยลวดด้านในนี่บอกเลยว่าลวดแทบผุลวดแทบพังนะครับนะถ้าบอกเลยว่ามาด้านนอกนี่หลุดล่อนออกแน่นอนนะครับมาด้านนอกนี่บอกเลยว่าหลุดล่อนแน่นอนนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระยอดขุนพลนะครับเป็นพระยอดขุนพลนะครับนะ แม่เนื้อเขาจัดดีนะเนื้อเขาจัดดีนะครับอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับอยู่ในเลี่ยมวินเทจครับพี่นะหลังน่าจะเป็นหลังลายผ้าไหมนะครับน่าจะเป็นหลังลายผ้าไหมดูการพับลวดที่งอๆไปเนี่ยเอา300เอานะเอา300บาทง่ายๆ300บาทแล้วก็หลวงพ่อกวยครับพี่อันนี้ตั้งได้นะ ครับหลวงพ่อกวยเนี่ย นะครับสวยเก่าคมเห็นไหมวัดโคสิตารามเห็นไหมสวยเก่าคมเห็นไหมดูไหปลาเนี่ยดูหน้าดูตาดูไหปลาเนี่ยนะครับเหรียญนี้เอาราคานิดนึงนะครับเหรียญนี้นะเหรียญหลวงพ่อกวยครับพี่นานๆจะเจอนะพี่นะครับแล้วเลี่ยมตั้งด้วยแล้วเลี่ยมตั้งด้วยเนี่ยนะปี21เอา400นะครับ400บาทนะครับหลวงพ่อกวยปี21นะครับเอา400เอา400บาทนะปี21นะครับปี21แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรนะครับอันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อขอม นี่เหรียญเดิมนะครับเหรียญเดิมครับพี่เหรียญหลวงพ่อขอมนะพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวหรือที่ไหนนะครับเอา200นะครับเหรียญหลวงพ่อขอมนะครับขอ200บาทนะครับพ่อขอมแล้วก็เหรียญนี้พี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อฉุยนะครับพ่อฉุยคงคารามครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยพี่เหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับเหรียญห่วงเชื่อมด้วยพี่เนี่ยนะพี่นะครับเหรียญห่วงเชื่อมด้วยเนี่ย โอ้โหปึกเลยเนี่ยเห็นไหมนะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับหลังยันห้านี่ดูตัวยันเนี่ย เนี่ยดูตัวยันเนี่ยเป็นไงยันเป็นเส้นน่ะ นะครับยันเป็นเส้นยันเป็นแท่งเลยพี่นะครับเอา300เอานะครับเอา300เอานะพ่อฉุยนะพ่อฉุยขอ300แล้วนี้เป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับรักแห้งๆรักดำๆยังติดอยู่เลยพี่ดูดิ รักแห้งๆรักดำๆยังติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับสำหรับสมเด็จนะครับสมเด็จแตกรายงาโอ้โหเลย นะครับคราบรักยังแห้งเลยพี่เอ้ยนะครับรักแห้งๆเลยดิ เนี่ยดูดิเห็นไหมโอ้โหพระอย่างเดิมอะนะครับพระอย่างเดิมอะพี่นะครับแล้วดูเนื้อด้านหลังนี่หนึบนุ่มดูง่ายเลยนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่หนึบนุ่มดูง่ายคือพระแบบนี้พี่นะครับนะผมนำมาแบ่งปันให้แบบว่าเบาๆไปเลยอะนะครับนำมาแบ่งปันให้แบบราคาเบาๆเลยเอางี้เอางานหมายเลข4หมายเลข4 300 บาทนะครับไม่มีแล้วพี่เนี่ยพระเดิมๆเนี่ยนำมาแบ่งให้นะครับนะก็จะหมดแล้วในวันนี้นะพี่นะครับดูดิเหลือแค่ไม่กี่องค์แล้วนะครับเอาหมายเลข4 300 บาท นะหมายเลข4 300 บาทนะครับเดี๋ยวยังไม่หมดหรอกพี่ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพระกิ่ง7รอบนะครับนะวัดบวรนะวัดบวรนิเวศเนี่ยอันนี้เดิมๆขากล่องมาเนี่ยนะครับเดิมๆขากล่องบอกเลยว่ากิ่งลั่นมากเนี่ย นะครับกิ๊ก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 เลยเนี่ย กิ่งลั่นมากนะครับผมบอกก่อนเลยว่าโหกิ่งอย่างลั่นนี่ดูเนี่ย วัดบวรนะครับนะพระกิ่งวัดบวรเอา400ได้ไหมอันนี้เดิมขากล่องเลยนะพี่นะครับเดิมขากล่องเลยเนี่ยนะพระกิ่ง7รอบวัดบวรนะครับวัดบวรเชียวนะพี่นะนะครับไม่ค่อยได้เจอนะนี่เลย กิ่ง7รอบนะกิ่ง7รอบเอางี้แล้วกันพี่นะครับขอ400นะครับเอาไปค้ากล่องเลยเอาไปค้ากล่องเลยเนี่ยนะครับเอาไป400 บาทนะเอาไป400 บาท แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คูสลอดนะพี่นะหลวงพ่อปานเนี่ยพี่ดูค่าฟองเต้าหู้เนี่ย นะครับหลวงพ่อปานคูสลอดเนี่ย นี่ดูเนี่ยไหมหลวงพ่อปานคูสลอดบอกเลยว่าความเก่านะครับความเก่าคาบเขาเรียกอะไรนะคาบฟองเต้าหู้ใช่ไหมเนี่ยครับความเก่าคาบฟองเต้าหู้นะครับพี่ดูด้านหลังนี่เป็นผลึกเลย นะองค์นี้ขอราคานิดนึงพี่ขอ500นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ เนี่ยครับ500 บาทเนี่ยเป็นไงนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อนี่นะครับ500 บาทนะครับองค์นี้นะโหพี่นะครับจริงๆเลยข้ามพันยังสวยเลยองค์นี้นะครับสวยงามเลยดูดินะครับเอาไป500นะพี่นะนะครับ500 บาทแล้วก็พระปิตานะครับนะอันนี้เป็นร่องรอยเชือกนะพี่นะนะครับน่าจะเป็นวัดสะพานสูงครับพี่เนี่ยน่าจะเป็นวัดสะพานสูง300พอนะครับเอา300 บาทใครไวใครได้นะพี่นะนะครับอยู่ในกรอบเนี่ยอยู่ในกรอบเก่าๆเนี่ยนะครับพระปิตาถักเชือกนะครับสายวัดสะพานสูงนะครับสายวัดสะพานสูงเจอแบบนี้ต้องจัดนะครับนะ300 300นะครับแล้วก็ องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ยิ้มนะครับหลวงปู่ยิ้มหนองบัวครับพี่นะครับหลวงปู่ยิ้มหนองบัว พระอย่างจัดพระอย่างจ้านพระชัดเจนกับพี่คาบทองแห้งๆคาบทองเก่าๆฝังลงลึกไปในเนื้อพระหน้าพระเนี่ย เห็นไหมนะครับอย่างองค์นี้นะครับนะหลวงปู่ยิ้มครึ่งซีก300นะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้ด้วยเอาไป300นะครับแล้วก็ล็อกเก็ตมีใครเอาไหมพี่นะครับล็อกเก็ตอ่ะอันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดนะครับเนี่ยพระมงคลเทพมุนีนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อสดเอา300พี่ล็อกเก็ตพ่อสดด้านหลังเป็นเงินหรือเปล่าเป็นอะไรเนี่ยพี่นะครับด้านหลังเนี่ยคือเนี่ยธรรมชาติพระอยู่แล้วพี่นะครับผมก็ได้มาแบบนี้ผมก็จัดให้เลยนะครับจัดให้เลยพี่เอาไป300นะครับเอาไป300นะครับแบ่งแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ออกวัดไหนเนี่ยพี่ลองดูดินะครับเนื้อเขาแห้งเนี่ยดูเนื้อแห้งและโรยแร่นะครับเนื้อแห้งและโรยแร่แบบนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจนะพี่นะว่าออกวัดไหนแต่ที่รู้อะเนื้อแม่งปึ๊กเลยอะเดี๋ยวดูดินะดูการโรยแร่เลยนะครับดูการโรยแร่ที่เป็นเม็ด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 ดิพี่ นะครับองค์นี้เอา300นะครับเอา300ปู่ทวดโรยแร่บอกผมแบบนี้นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับพระปกโพนะครับปกโพพ่อกวยเนื้อแดงนะครับปกโพพ่อกวยเนื้อแดง เนื้อแดงแบบแรงฤทธิ์ดูดิดูในดูก้านโพดูใบโพเนี่ยนะครับพี่ลองดูก้านโพดูใบโพเนี่ยนะครับปกโพเนื้อแดงแบบแรงฤทธิ์นะครับบอกเลยว่าความเก่านะครับต้องยกให้อะดูดิสวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกนะครับด้านหลังครับพี่นะพระแม่ธรณีบีบมวยผมอย่างคมชัดลึกนะครับพระแม่ธรณีบีบมวยผมอย่างคมชัดลึกนะครับถ้าเจอแบบนี้พี่ดูหน้าดูตาเนี่ยแล้วไม่จัดได้ไง นะครับแล้วไม่จัดได้ไงดูดิเอางี้นะพี่นะนะครับ300นะครับ300 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับเอาเป็นองค์นี้ดีกว่านะสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อแพรนะพี่นะนะครับเขาเรียกรุ่นแพรอะไรพี่นะครับแพร3,000นะครับรุ่นแพร3,000ครับพี่ดูเนื้อพระแล้วกันพี่นะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับดูเนื้อพระกันแบบจ่าๆไปเลยดีกว่านะครับสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแพร3,000นะครับแพร3,000ครับพี่สวยคมชัดลึกพระกดพิมพ์จะพี่จ๋านะฮะพระกดพิมพ์นะครับเอา300แพร3,000เอา300ครับพี่พันละร้อย <laughs> พันละร้อยนะพี่นะนะครับต่อเนื่องกันไปนี่เลยพี่พระองค์นี้นะครับนะเป็นวัดท่ากระบือนะครับหลวงพ่อลุง อันนี้หน้าหนุ่มหรือหน้าแก่นะครับพี่นะนะครับแยกแยะกันเอา หน้าหนุ่มหรือหน้าแก่แยกแยะกันเอาจะพี่จ๋านะครับนี่ดูนี่2484นะครับเหรียญหลวงพ่อลุงได้เป็นเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่านะครับเอาเงี้ยนะครับเอา300นะครับผมก็ไม่รู้จะขายไงนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมกันน้ำนะดูกรอบเขาใช้เดี๋ยว300นะครับไม่ต้องอะไรยุกยิกอะไรมากมายนะครับอันนี้เป็นคำหมากนะพี่นะนะครับคำหมาก นี่ดูเนื้อพระเนี่ยนะครับคำหมากปู่ฤาษีลิงดำนะครับ300พี่นะครับเบาๆเบาๆไปเลยดีกว่านะครับราคาเบาๆ300 บาทนะครับนะคำหมากปู่ฤาษีลิงดำ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์อุ้มท้องนะครับนะใช่ไหมพิมพ์อุ้มท้องเนี่ยท้องป่องๆเนี่ยนะครับของหลวงปู่ยิ้มหนองบัวนะครับหลวงปู่ยิ้มหนองบัวครับพี่นะครับ ป่องๆนะพี่นะด้านหลังคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรรอยปาดเหรอเนี่ยเป็นรอยยุบยิกยุบยิกยับยุบยับยุบยับอยู่นะพี่นะเหมือนเป็นรอยปาดนะครับเหมือนเป็นรอยปาดเอา300นะครับปู่ยิ้มในกรอบ300พระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับนะซึ่งแฝงไปด้วยความเก่านะครับความเก่าดูเนื้อเขาแล้วกัน อันนี้เหมือนลงกุเหมือนสองคลองหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่กล้าตัดสินใจเท่าไหร่นะเพราะว่าหนึ่งคือความรู้ผมไม่เพียงพอนะครับความรู้ไม่เพียงพอนะครับแต่เนื้อเขาเก่าแห้งจัดจ้านครับพี่พิมพ์เกตทะลุซุ้มอีกต่างหากนะครับองค์นี้นะครับนะเอาเป็นหมายเลขแล้วกันนะครับบางอย่างผมก็ไม่รู้นะพี่น้องนะครับขายเป็นหมายเลขอย่างเดียวนะครับขายเป็นหมายเลขอย่างเดียวจะพี่จ๋านะครับองค์นี้หมายเลข5นะครับหมายเลข5เอา300เอานะครับหมายเลข5นะพี่นะนะครับเดี๋ยวใส่ซองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ซองก่อนหมายเลข5เอา300นะครับง่ายๆง่ายๆเลยพี่นะครับหมายเลข5 300นะครับหมายเลข5 300แล้วก็อันนี้เป็นเสือพี่นะครับเสือยูเนเลียมอย่างสวยนะดูเนี่ยเสือยูเนเลียมเนี่ยพี่ดูรอยเห็นไหมมันเป็นรอยย่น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 เลยพี่เฮ้ยนะมีกระเช้าคาดด้วยนะมีกระเช้าคาดแล้วดูรอยจานเนี่ย มีกระเช้าคาดแล้วมีรอยจานอย่างแห้งเลยดิ นะครับอย่างแห้งเอางี้แล้วกันนะครับเอางี้เอาไป700นะเอา700ขอองค์นึงพี่นะครับเคี่ยวขอ700แล้วโหองค์นี้แบบโคตรเก่านะครับหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่จ๋านะครับอยู่ในพลาสติกแห้งๆเก่าๆร้าวรั่นเลยพี่ นะครับแห้งๆเก่าๆร้าวรั่นเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐองค์นี้นะวัดเขาบันไดอิฐองค์นี้นะครับนะเอา300นะครับเอา300จบง่ายจบง่ายง่ายสั้นๆนี่ครับพี่มีดนะครับอันนี้มีดได้มาเดิมนะครับได้มาเดิมๆเลยพี่พันยังอยู่เลยจีวรยังติดอยู่เลยเนี่ย นะครับเขาว่าเป็นของหลวงพ่อเนี่ยพี่นะครับเขาว่านะครับเขาว่าเป็นของหลวงเดี๋ยวผมชักโอ้โหคู่ชักโคตรยากพี่ดูเนี่ยสนิมแดกเลยนะครับไม่เคยชักมาดูเลย <laughs> นี่พี่ดูเนี่ยโอ้โหสนิมบอกเลยว่าสนิมเคอะเลยดูเนี่ยพี่ดูเนี่ยรอยอุดเนี่ยแห้งปะล่ะอันนี้ไม่ใช่มีดทำใหม่พี่นะครับจุดตายมีดเขาดูตรงไหนที่เสียบมีดนะครับที่เสียบมีดแห้งเก่าแฉะอะไรยังไงนะถ้าแฉะนี่ไม่ดีนะ <laughs> ถ้าแฉะนี่ไม่ดีนะครับน่าจะเป็นอุดใหม่แล้วมีดอันนี้เป็นมีดของหลวงปู่หงวะพี่ เขาเขียนอยู่เนี่ยนะครับพรหมปัญโยเนี่ยใช่ไหมหลวงปู่หงไหมใช่ไหมเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูสินี่ไง หลวงปู่หงนะมีดหลวงปู่หงผมก็ไม่รู้มีหรือไม่มีนะครับเพราะว่าก็ไม่เคยเจอนะเล่มแรกเหมือนกันเนี่ย นะครับเล่มแรกเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเขาพิมพ์ไว้ว่าอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย อะไรเพิ่มอะไรวะเนี่ย เพิ่มทรัพย์เหรอ นะเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขอะไรวะเนี่ยพี่เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับผมก็ไม่เคยเจอนะครับมีดหลวงปู่หงนะครับแล้วแบบขู่บอกเลยว่าดูรอยตอกนี่โคตรเก่าอ่ะ นะมือโคตรเก่าแบบดูดิเห็นไหมเนื้อมีดเขาแห้งน้ำเนื้อมีดเขาแห้งเหล็กเขาเก่าอ่ะสนิมขึ้นมาเป็นผุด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 ออกมาเลยดูดิ เนี่ยสนิมเขาขึ้นผุดเลยเอางี้แล้วกันพี่นะครับเอาแบบราคาแบบผมก็ไม่เคยขายนะมีดหลวงปู่หงอ่ะไม่เคยเจอด้วยเนี่ยเล่มนี้เล่มแรกนะครับเล่มนี้เล่มแรกนะพี่ดูดิ นะครับคูยังเก่ายังเดิมมาดูเนี่ย มีดปู่หงเอา900นะครับมีดหลวงปู่หงนะครับมีดหลวงปู่หงเนี่ยเอา900นะครับเอา900 บาทโอ้โหบอกเลยว่านะครับพี่นะดูดิโอ้โหโคตรเก่าอ่ะนะครับแล้วแน่นปึกเลยเนี่ยนะครับเอา900เล่มนี้นะพี่นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ